สวัสดีครับ กลับมาอยู่กันในเกม MEEET กันอีกครั้งหนึ่งนะครับ ก่อนอื่นนะครับ คลิปนี้นะครับไม่ได้เป็นคลิปแนะนำหรือชักชวนการลงทุนนะครับ เป็นเพียงคลิปมาเล่นเกมให้ดูเท่านั้นนะครับ ก็ช่วงนี้กระแสเกมค่อนข้างดีขึ้นนะ ราคาเหรียญก็ปรับตัวสูงขึ้นมาหน่อยนึงนะครับ แล้วก็ราคาตัวละครในตลาดก็ปรับตัวสูงขึ้นเช่นเดียวกันนะครับ วันนี้อยากทำคลิปนี้ขึ้นมานะครับ เพราะว่าได้ซื้อตัวเก่ากลับมานะครับ ก็คือตัวนี้นะครับ ใครยังจำได้นะครับ ไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับ จะมีช่วงหนึ่งที่ผมซื้อตัวนี้มาเล่นนะครับ ช่วงนั้นซื้อมาแพงมากเลยนะถ้าเทียบเป็นเงินบาทไทยเนี่ยราวๆประมาณสัก 40,000 บาทเลยนะตัวนี้นะครับ ช่วงนั้นเนี่ยราคาเหรียญดีมากเลยนะครับ ราคาเหรียญ MST ก็ขึ้นไปสูงมากเลยนะครับ แล้วก็ตัวละครในตลาดก็แพงมากนะ แล้วก็พอช่วงราคาเหรียญตกลงมานะครับ ก็ขายตัวนี้ทิ้งไปนะครับ ขาดทุนหน่อยนึง แต่ว่าตอนนั้นก็คือต้องจำเป็นต้องตัดขาดทุนนะครับ เพราะว่าราคาเหรียญตกก็เลยต้องกลับไปใช้ตัวเก่านะครับนะเดิมเนี่ยนะครับใช้ตัวนี้นะเดี๋ยวนะเดิมเนี่ยนะครับใช้ตัวนี้นะครับ ซึ่งเป็นตัว common นะเป็นตัวธรรมดาเลยนะครับ แล้วก็เล่นไปสักพักหนึ่งนะครับ ก็มาซื้อตัวนี้นะครับ ตอนนั้นยังมิ้นศูนย์อยู่นะครับ แล้วก็เล่นมาจนถึงน่าจะเลเวลประมาณสัก 18 ได้มั้งครับนะแล้วก็พอราคาเหรียญตกก็ขายไปนะครับ แล้วก็พยายามติดตามอยู่นะว่าตัวนี้เนี่ยมันติดอันดับบ้างไหมนะครับ เคยเห็นอยู่นะมีคนใช้ตัวนี้ติดอันดับอยู่นะครับ หมายถึงว่าติดอันดับอันนี้นะติดอันดับคนที่ได้พวก MST อะไรเยอะเนี่ยนะครับ รู้สึกติดอยู่แป๊บหนึ่งนะครับ แล้วก็พยายามหาตัวนี้ในตลาดอยู่นะ บังเอิญว่าเมื่อวานนี้นะครับ มีคนตั้งขายตัวนี้นะครับ ที่ราคา 0.6 BNB นะครับ ถือว่าไม่ได้ถูกในตลาดนะ ไม่ได้ถูกสุดในตลาดเมื่อวานนี้ ราคาถูกสุดอยู่ที่ 0.45 BNB นะครับ แต่ว่า เลเวลถ้าจะไม่ผิดไม่แน่ใจว่าเลเวล0หรือเลเวล10 กว่าเนี่ยนะครับสักอย่างหนึ่งแต่ว่าตัวเนี้ย นะครับตอนนั้นเนี่ยที่ขายไปเนี่ย อยู่ที่เลเวลประมาณ 18 นะครับถ้าจำไม่ผิด นะครับแล้วก็ คนที่เขาซื้อไปเนี่ยเขาก็เล่นไป อัพจนไปถึงเลเวล30 แล้ว นะครับ เขาก็มาตั้งขายในตลาดนะครับก็เลยซื้อกลับคืนมาได้ นะครับรีบซื้อเลยนะ รีบโอนเงินเข้ามา แล้วก็มาซื้อตัวนี้กลับคืนมาก็ดีใจมากครับตัวเดิมครับเพราะว่าเราสามารถเช็คเลขได้ครับ นะครับ เป็นตัวที่ 30206 นะครับลองไปดูคลิปเก่าๆได้นะครับก็จะเป็นเลขนี้เหมือนกันนะก็ดีใจมากนะครับได้ตัวเดิมกลับคืนมาแล้วก็เลเวลสูงกว่าเดิมแต่ว่า เขาเอาไปมิ้นทีหนึ่งละ นะครับก็เลยตัวนี้อยู่ที่มิ้น1นะ ตัวนี้มิ้นไปละทีหนึ่งนะครับ เนี่ยนะครับจะมิ้นไปละทีหนึ่ง นะครับ ตัวสีเทานะครับเป็นระดับ common ที่เล่นอยู่ตลอดนะครับ ตัวนี้ผมอัพไปถึงเลเวล32 แล้วนะครับก็คงจะ โอนไปให้ ID รองนะอันนี้เท่าที่คิดไว้นะครับ แล้วก็คงจะเล่นตัวนี้ตัวเดียวแต่อาจจะซื้อในอนาคตอาจจะซื้อเพิ่มอีก2ตัวเพื่อว่าจะเอาค่า Strength Camp นะครับค่า Strength Cap นะครับเพิ่มสูงขึ้นคือตัวเนี้ยนะครับ มากขึ้น นะเราก็จะได้เล่นเยอะขึ้นนะครับแล้วก็ได้ MST ต่อวันเยอะขึ้นด้วย นะครับแต่ว่าตอนนี้ตัวละครราคาขึ้นมาพอสมควรแล้ว นะครับใครที่ เป็นผู้เล่นใหม่เข้ามาอาจจะใช้ ทุนเยอะกว่า คนก่อนหน้านี้หน่อยหนึ่งเพราะว่ามันมีช่วงก่อนหน้านี้นะครับประมาณสัก น่าจะประมาณสัก 2-3 สัปดาห์ที่แล้วเนี่ยราคาจะต่ำหน่อยนะครับแต่ว่าพอตั้งแต่มีการอัปเดตอะไรกลับมาใหม่เนี่ยนะครับ อัพ patch ใหม่ต้องบอกว่าเป็น patch ใหญ่เลยนะครับก็ ทำให้ ราคาเหรียญมันสูงขึ้นด้วยวันคลิปที่แล้วเนี่ยผมพูดผิดไปอยู่อย่างหนึ่งต้องขออภัยจริงๆนะครับในเรื่องของราคาเหรียญ นะครับ ตอนนี้เนี่ยนะครับถ้าเป็นเหรียญ MST นะครับ เหรียญ MST ต้องบอกงี้ว่าเหรียญ MST จะมีอยู่2ราคาเนื่องจากเป็น2เชน2เชนนี้ราคาเหรียญ MST ไม่เท่ากันทั้งที่เป็นเหรียญเดียวกันนะแต่ราคาเหรียญไม่เท่ากันเพราะมันอยู่คนละเชน เหรียญที่อยู่ใน BSC เนี่ยนะครับมันอยู่ประมาณสัก 0.0046 นะครับประมาณเนี้ยนะครับ หน่วยโทษทีหน่วยเป็น ดอลลาร์นะครับเป็น USDC นะครับแต่พอไปเข้าไปใน Arbitrum นะครับ เหรียญจะโชว์ในเกมอ่ะตอนแรกผมเข้าใจว่า เขาน่าจะโชว์ผิดปรากฏว่าจริงๆโชว์ตัวนี้เลยนะครับก็คือค่านี้คือค่าจริงๆเพราะว่าต้องขออภัยจริงๆว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยไม่ได้ลองทำแต่ว่าพอลองไปแลกเปลี่ยนใน wallet เรียบร้อยแล้วนะครับ ผลปรากฏว่า มันเป็น 1 เหรียญมีค่าเท่ากับ 0.6 จริงๆ 0.6 USDC จริงๆนะครับ ก็เลยเห็นว่ามีคนมาเล่น ในตรงนี้เยอะเหมือนกัน นะครับแต่ว่า อย่าลืมนะครับว่า เขาใช้เหรียญในการซื้อขายเนี่ย เป็นเหรียญ Ethereum นะครับ ETH นั่นแหละนะครับอ่ะเดี๋ยวลองเข้าไปดูใน Market ก่อน เนี่ยอย่างเงี้ยนะครับเราจะเห็นว่า ตัวละครต่างๆนะครับ Farmer หัว Farmer นี้หน้าตาแบบ เท่มากนะครับ อย่างเงี้ยนะครับเขาใช้เหรียญ ETH นะครับราคาต่ำสุดอยู่ที่ 0.1 ETH นะครับ ETH ตอนนี้นะครับอยู่ที่ประมาณสัก 8,000 กว่าบาทเอ้ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวขอเช็คขออนุญาตเช็คแป๊บหนึ่งนะไอ้ 8,000 กว่าบาทนี่น่าจะเป็น BNB นะ ราคา Ethereum อยู่ที่ 65,000 นะครับ 8,000 กว่าบาทเนี่ยนะครับเป็น BNB นะตอนนี้ BNB อยู่ที่ประมาณ 8,000 8,600 นะครับ Ethereum อยู่ที่ 65,000 นะครับ เพราะนั้นตัวนี้เนี่ยนะครับ คูณ 0.1 ไปเนี่ยมันก็จะตกประมาณสัก 6,500 บาทเพราะนั้นราคาต่ำสุด ของในเชนนี้นะครับในเชน Arbitrum เนี่ยนะครับอยู่ที่ประมาณ 6,000 นะครับ 6,000 กว่าบาท 6,500 นะครับ แต่ว่าผมไม่ได้เล่นในเชนนี้นะครับ แล้วก็ตัวก็ขายไปหมดแล้ว นะครับ อันนี้ให้ข้อมูลเพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ตัวที่มี G อยู่ตรงนี้นะครับติดไว้เนี่ยมันเป็น เหมือนตัวเริ่มต้น นะครับเป็นตัวแรกเลย นะ ก็คือยังไม่ได้มิ้นอะไรมาก็คือซื้อมาจากการซื้อกล่องซื้ออะไรมาเปิดกล่องอย่างเงี้ยนะครับเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับซื้อมาจากในเว็บเขาที่เขาทำที่เขาตั้งขายไว้ตอนแรกเลย นะครับพอเราเปิดกล่องมาเนี่ยนะครับก็จะเป็นตัวละครนี้แล้วก็มีตัว G กำกับอยู่โอเคนะ โอเค อย่างตัวของผมเองก็มีนะครับ ลองกลับไปดูที่เป็นตัว ระดับ Common นะครับ เดี๋ยวกลับมาดู เดี๋ยวดูนะ พอดีเพิ่งเปลี่ยน chain กลับมามันอาจจะหน่วงๆนิดนึงนะครับ ไม่รู้ว่าของคนอื่นเป็นไหมครับ แต่ว่าของผมเป็นนะ ทั้งตัว ID หลักแล้วก็ ID รองนะ เข้ามาเริ่มเกมตอนแรกมันจะหน่วงหน่อยๆ เนี่ยครับ ลองดูเนี่ยอย่างตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวนะ ต้องไปดูตรงนี้เห็นไหมครับ จะมีตัว G กำกับอยู่ ตัวนี้ไม่มีนะครับ โอเค ตัวนี้เพิ่งซื้อมาเลยนะ มันจะติด cooldown นะครับ นะก็ไม่สามารถที่จะ ทำการมิ้นได้ด้วยนะครับ ทำการโอนออกก็ไม่ได้นะ ถ้าจำไม่ผิดนะครับ ตัว G เนี่ยมันมาจากคำว่า Genesis นะครับ ก็เป็นตัวแรกเป็นตัวเริ่มต้นเลยนะครับ โอเค นะครับ ปัจจุบันก็เล่นตัวนี้อยู่ นะครับ ก็ตื่นเต้นมากเลยนะครับ เพิ่งซื้อมาเมื่อคืนนี้เองนะ ก็ดีใจนะครับได้เล่นตัวเดิม นะ คือพอเห็น เขาตั้งในตลาดก็รีบขายรีบซื้อเลยนะครับ รีบแบบโอนเงินเข้ามาแล้วก็ซื้อเลย นะครับ และเป็นตัวเดียวด้วยนะ ที่เลเวลตันแล้วเลเวล30 แล้วนะครับ แต่จริงๆณปัจจุบันนะครับ เราสามารถอัพเลเวลไปถึง 38 ได้แล้วนะครับ นะ โอเค เดี๋ยวไปดูตลาดกันนิดนึงนะครับ มีตัวที่เป็นตัวระดับสีฟ้าแล้วนะ ระดับ rare ละ เดี๋ยวเข้าไปดูตรง farmer นิดนึงนะครับ ไปดูที่ไปฟิลเตอร์เลยนะ ระดับ rare อ๋อมีขาย 2 ตัวละ เมื่อวานมี 1 ตัวนะครับ ตอนนี้มีขาย 2 ตัวละ 9.8 BNB นะ ตัวที่ถูกที่สุดนะ มีแค่ 2 ตัวนะ และอีกตัวหนึ่งก็คือ 15 BNB เลยนะ โอ้โห สุดยอดนะครับ ถ้าเมื่อก่อนเนี่ยนะครับ BNB มันอยู่ประมาณสัก 10,000 เนาะ มันก็คูณง่ายๆเลยอะนะครับ ก็ประมาณ 150,000 เนาะตัวเนี้ย นะ แต่ตอนนี้ไม่ถึงแล้วล่ะนะครับ แต่ก็แพงอยู่เหมือนกัน นะครับ อย่างตัวนี้ก็ โอ้ เกือบแสนเหมือนกันนะ เกือบแสนเหมือนกันนะครับ กล่องมีไหมเอ่ย เดี๋ยวดูนะ กล่องมีไหมแต่กล่อง กล่องมีแต่ก็แพงอยู่เหมือนกันนะครับ แล้วเปอร์เซ็นต์การเปิดได้นะ มันไม่ได้แปลว่า กล่องสีฟ้าเนี่ยนะครับ ก็คือระดับ rare เนี่ยจะเปิดได้ระดับ rare ไม่ใช่นะ ลองไปดูเปอร์เซ็นต์ใน white paper ได้นะครับ ค่อนข้างน้อยนะ เพราะฉะนั้นไม่ควรซื้อกล่องมาเปิดนะ เสี่ยงมากเลย อย่างไปดูกล่องอันนี้ละกัน ไปดูกล่องระดับ Uncommon ละกัน เนี่ยนะครับ เราดูอย่างเงี้ยมันเหมือนจะถูกนะครับ อยู่ที่ 0.155 BNB นะครับ แต่ว่าพอเวลาไปเปิดจริงๆแล้วอ่ะ มันไม่ค่อยได้ตัวสีเขียวนะ ส่วนใหญ่เลยจะได้ตัวสีเทานั่นแหละนะครับ ก็คือระดับ Common Uncommon ได้ยากมากนะครับ นะ โอเค ตอนนี้รอเปิดอันนี้อยู่นะครับ ตอนนี้นะรอเปิดอันนี้อยู่จะเป็น เดี๋ยวนะ เป็นร้านอะไรครับ <laughs> เป็นร้านอะไรครับเนี่ย เพื่อนๆ คอมเมนต์ไว้ได้นะ อยากรู้เหมือนกันว่าเป็นร้านอะไรนะ ใช้วัตถุดิบอะไรบ้างนะครับ เพราะว่าเลเวลยังไม่ถึงนะ เลเวล 37 เองนะครับ ต้องเลเวล 39 ถึงจะเปิดได้นะครับ แล้วก็น่าจะใช้เงินเยอะพอสมควรนะ ตอนนี้แบบ เหลือเงินอยู่แค่ 44,000 เองนะครับ ไม่พอนะ เนี่ยต้องใช้เยอะอยู่แหละ นะครับ โอเค แล้วก็อีกอันนึงที่รออยู่ก็คือตัวนี้เลย Fish ตัวนี้นะครับ น่าจะเป็นเกม อีกเกมหนึ่งนะ เดานะ อันนี้เดาล้วนๆเลยนะ น่าจะเป็นแบบเป็นมินิเกมนะ คือสามารถเข้าไปเล่นได้ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าเป็นยังไงนะ หรือว่า อะไรดีล่ะ หรือว่าจะเป็นการประกอบอาหารอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เหมือนกันนะ แต่ว่าน่าสนใจนะ เพราะว่าเขาโปรโมทตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ ทางทีมงานทางเดฟนะ เขาโปรโมทตัวนี้อยู่เหมือนกันนะครับ อีกเรื่องนึงนะครับ เรื่องของ Family นะครับ ครั้งที่แล้วก็ ประชาสัมพันธ์ไปแล้วก็มีคนเข้ามาเยอะขึ้นนะครับ แล้วก็ตอนนี้ก็เคลียร์ที่ ไปหลายที่อยู่เหมือนกันนะครับ ก็ว่างอยู่นะ ตอนนี้ยังว่างอยู่อีก 6 ที่นะครับ ก็เชิญชวนคนไทยนะครับ เข้ามา เล่นด้วยกันนะ มาส่งของมาส่งอะไรให้กันนะครับ มีส่งทั้งวันนะ มาดูตรงนี้ได้นะ เนี่ยครับ เนี่ยมีการส่งการขออะไรกันทั้งวันนะครับ นะ ก็มาเล่นด้วยกันได้ครับ นะ ลองขอเข้ามานะครับ ชื่อ Family ว่าไทยวอลเล่นะครับ โอเค อ่ะนิดนึงแล้วกันตัว Uncommon เนี่ยมันดีกว่าตัว Common ยังไง เป็นเรื่องของ Status นะครับแล้วก็เป็นเรื่องของสายฟ้าตัวนี้แหละที่มันเยอะกว่า นะครับถ้าเป็นตัว Common นะครับพื้นหลังสีเทาเนี่ยนะครับตัวนี้มันจะได้แค่ 2.0 เนาะเต็มที่ นะครับแต่ว่าถ้าเป็น Uncommon ก็คือจะได้ 3.0 นะ แล้วก็ตัว status ต่างๆเนี่ยนะครับ ตัวนี้มันจะค่อนข้างสูงกว่า นะครับสูงกว่าเยอะพอสมควรเลยแหละนะครับสูงกว่าเยอะมากเลย นะครับตัวนี้ นะ เนี่ยตัวนี้ จะน้อยกว่านะครับ แล้วก็อันนี้ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันมีอะไรคำนวณมากกว่านั้นไหมเดี๋ยวต้องไปอ่านใน white paper อีกทีหนึ่งนะครับเรื่องของ profit ตัวนี้นะครับคือตอนนี้จริงๆอ่ะ profit 2 ตัวไม่ได้ห่างกันเยอะนะอันนี้108นะครับแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะตัว uncommon เนี่ย110นะครับแต่ว่า ได้เหรียญต่างกัน พอประมาณนะไม่ได้เยอะมากแต่พอประมาณ นะครับ น่าจะมีไม่แน่ใจมันจะมีสูตรคำนวณอยู่นะครับ เดี๋ยวต้องไปดูอีกทีนึง นะ ไม่แน่ใจว่ามันคำนวณเรื่องพวกนี้ด้วยหรือเปล่าเพราะจำสูตรไม่ได้ละ นะครับ ใน White Paper ตอนนี้มีอัปเดตเรื่องของได้กล่องตัวนี้มาแล้วนะครับวันนี้แอบเปิดไปหมดเลย นะครับตัว Loot Box เนี่ยนะครับวันนี้เปิดไปหมดแล้ว นะครับก็คือตั้งแต่ คนที่มีค่าลักระดับ12 ขึ้นไป นะครับอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะแป๊บหนึ่งนะครับ เดี๋ยวไป อ่ะอย่างเงี้ยนะครับถ้าอย่างเงี้ยค่าลักตัวเนี้ยไม่ถึง12นะครับจะไม่ได้กล่องเลยนะ จะเริ่มได้กล่องก็ต่อเมื่อมีค่าลักเท่ากับ12ซึ่ง เดิมอะครับ ผมเล่นตัวนี้เนี่ยตอนแรกไม่ถึงนะครับแต่มาถึงตอนใส่ของ นะครับ ตอนใส่ของเนี่ยนะครับตอนใส่หินน่ะนะครับทำให้ค่าลักถึงพอดี นะครับก็เลยได้กล่องมานะครับจะได้กล่องอยู่ตลอดแต่ไม่ค่อยเปิดนะเปิดแล้วขาดทุนทุกทีเลย แต่ตัวนี้น่าจะโอเคหน่อยถ้าเป็นตัว Uncommon เนี่ยนะครับค่าลักก็ประมาณ30 กว่าๆแล้วก็ถือว่าค่อนข้างโอเคนะ อันนี้ก็จะได้กล่องบ่อยขึ้นหน่อยนะครับ โอเค นะก็ วันนี้ก็ประมาณนี้ละกันเนาะก็ดีใจนะครับที่ได้กลับมาเล่นตัวเดิมอีกครั้งหนึ่งนะ คือแบบพอเจอในตลาดก็รีบซื้อเลยนะครับ ถึงแม้ว่าจะแพงกว่าตัวอื่นนะ ก็รีบซื้อเลยแต่ว่าจริงๆแพงกว่าตัวอื่นไม่เยอะนะเพราะว่าตัวอื่นเขาเลเวลน้อยแต่ว่าอันเนี้ยคือเขาเล่นเลเวล30แล้วอะ เพราะฉะนั้นกว่าจะเล่นถึงเลเวล30ได้เนี่ยมันจะต้องใช้ MST ในการอัพเยอะมากเลย นะครับ ก็เพื่อนๆมีอะไรใครเล่นอยู่ก็ มาเม้นมาแชร์กันเนาะนะครับ ก็เข้าใจว่ามีคนเลิกไปเยอะพอสมควรนะครับ แล้วก็มีคนบางคนก็เข้ามาใหม่ก็มี นะครับ ใครยังเล่นอยู่นะครับ เล่นตั้งแต่แรกก็มาเม้นมาแชร์กันเนาะ แล้วก็ฝากนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันนิดนึงละกันนะครับ โอเคครับ งั้นคลิปนี้เอาไว้เท่านี้ก่อนละกันครับ สวัสดีครับ